เปิ้ลไอรินเผยปมชีวิตในวัยเด็กเคยถูกล่วงละเมิดจนทำให้กลัวผู้ชาย ด้านชีวิตในวงการบันเทิง เปิ้ลไอรินก้าวเข้าสู่วงการจากการถ่ายโฆษณา และแสดงละครผลงานละครชิ้นแรกเรื่องกะล่อนคูณสอง ก่อนที่จะมาโด่งดังกับบทน้ำฝนจากละครสาวน้อยคาเฟ่ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงอีกทั้งถ่ายแบบมากมาย และหันมาเอาดีด้านการร้องเพลงจนดัง ทั่วเมืองอีกครั้งกับเพลงมันนี่ ฟังแล้วรวย ที่ฮิตทั้งเนื้อเพลงและท่าเต้นเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง เปิ้ลไอรินได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิตและเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก เผยปมชีวิตในวัยเด็ก เคยถูกล่วงละเมิดจนทำให้กลัวผู้ชายและปิดกั้นตัวเอง พร้อมปมในใจที่ทำให้คิดว่าแม่ไม่รักเด็กคนหนึ่งต้องแข็งแกร่งแค่ไหนถึงจะผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ แค่ต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าอีกหนึ่งเรื่องราวความรักที่ทุกข์ทรมานที่สุด และความรักอีกครั้งคิดว่าจะเซอร์ไพรส์เขาแต่ดันโดนเซอร์ไพรส์กลับ แฟนที่รักกัน หก ปีแอบไปมีชู้ ประสบการณ์อกหักที่สุดในชีวิตรักกับหมออเมริกันให้เงินเดือนละล้านความรักที่คิดว่าจะต้องลงเอยกับผู้ชายคนนี้แหละ แต่ดันเกิดเหตุนี้ซะก่อน ชีวิตในตอนนี้เคยถูกล่วงละเมิดตั้งแต่เด็ก เปิ้ลไอริน คุณยายพาไปที่บ้านเพื่อนคุณตาคนหนึ่งเขาก็กวักมือเรียกให้เปิ้ลไปพอเปิ้ลไปหาเขาเขาก็เปิดกระโปรงเปิ้ลแล้วก็เอามือจับโดนของลับเปิ้ลก็วิ่งกลับไปหายาย ก็มีเหตุการณ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งคุณแม่เปิ้ลแต่งงานกับนักธุรกิจปิดเทอมเปิ้ลก็มีโอกาสได้ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ขณะที่เปิ้ลหลับสนิทคนในบ้านเขามากระชากผ้าห่มเปิ้ลลวนลามเรา หลังจากนั้นเราก็เลยเป็นคนค่อนข้างกลัวผู้ชายปิดตัวเองกับผู้ชายพอสมควรเลย รู้สึกว่าคุณแม่ไม่ได้รักเราเปิ้ลไอรินเปิ้ลไม่รู้จริงๆว่าความรักคืออะไรเกิดมาเปิ้ลก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย โตมาในสภาพที่ว่าคุณแม่ท่านแต่งงานใหม่เปิ้ลก็ไม่ ได้รับอนุญาตให้เรียกแม่ว่าแม่เลย แม่ให้เรียกว่านาเปิ้ลไม่ได้อยู่กับแม่เลยเจอแม่ครั้งแรกก็ตอนที่เปิ้ลสองขวบแล้วเรา หวังมาตลอดว่าเราเจอเขาแล้วเขาจะต้องกอดเรารักเรา ครั้งแรกที่เจอแล้วรู้ว่าคนนี้เป็นแม่ประโยคแรกที่แม่พูดเอามันมาทำไม ความรักที่รู้สึกทุกข์ทรมานที่เปิ้ลไอรินมันเป็นความรักที่ทุกข์ทรมานเราต้องการใครที่อยู่ด้วยเรามานั่งมองชีวิตเราย้อนกลับไปเราเป็นคนที่โคตรไม่มีใครเลยเนอะเราอยู่คนเดียวจริงๆบนโลกวันหนึ่งเปิ้ลขับรถชนกับรถสิบล้อแล้วแฟนเราก็โทรมาจากอังกฤษแล้วก็ถามเราว่าเป็นอย่างไรสบายดีไหมตอนนั้นเราใส่เฝือกแขนและใส่เฝือกขาเปิ้ลก็บอกเขาว่าสบายดีไม่เป็นไรแต่น้ำตาหยดลงใส่เฝือกเลยค่ะแล้วเขามี plan ว่าพ่อเขาให้เขาเรียนจบด็อกเตอร์อีกเจ็ดปีจบงั้นไม่เป็นไรฉันไม่รอแล้วความรักที่อกหักที่สุดในชีวิตเปิ้ลไอรินแฟนที่คบกันมาหกปีครึ่งเขามีชู้เปิ้ลก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเปิ้ลกำลังจะเช็คอินเขาก็ควักบัตรประชาชนมาเช็คอินโรงแรมแล้วพนักงานโรงแรมบอกว่านี่ไม่ใช่คุณเป็นผู้หญิงอะค่ะเขาบอกว่าเนี่ยตำบลเต่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันจริงไหมยมกโทรคุยกันไหมพี่เชื่อไหมคะว่าหนูกับ บอใบไม้คนห้องเดียวกันแล้วแต่เราไม่ได้มีอะไรกันนะคะเพราะหนูนอนที่โซฟาแต่หนูมีแฟนแล้วเราก็บอกเขาว่าแล้วแฟนเธอเบอร์มือถือเบอร์อะไรเปิ้ลก็ยกหูโทรคุยกับแฟนเขาแล้วถามเลยว่าแฟนคุณเคยมีชู้ไหมคะแฟนเขาตอบเรามาว่าเคยครับและรักอีกครั้งคนนี้เป็นชาวต่างประเทศเปิ้ลไอรินเขาเป็นคุณหมอเกี่ยวกับข้อและกระดูกที่ฟลอริดาเคยเขียนสเปคตัวเองไว้ถึงแปดสิบข้ออะไรคือคุณสมบัติที่ต้องละเอียดขนาดนั้นเอ่ย เปิ้ลไอรินคือยิ่งเจอยิ่งคบแปดสิบเขารวยมากเลยใช่ไหมเอ่ยเห็นบอกว่าให้เงินเดือนละล้านเปิ้ลไอรินผมให้คุณเดือนละล้านแต่ไม่ได้ให้ฟรีนะคุณจะต้องทำ พี อาร์ Marketing ให้กับคลินิกของเขาด้วยก็เหมือนจ้างงานเราเขาขอแต่งงานเปิ้ลไอรินเขาขอแต่งงานใช่ค่ะเขาก็พาเราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์คุกเข่าแล้วเขาก็ให้แหวนเปิ้ลวงหนึ่งตอนที่เขาขอเราแต่งงานตรงนั้นเราก็บอกว่า yes I do เราน่าจะลงเอยกับคนนี้แหละแต่เปิ้ลไอริน